ตอนนี้ เวลาดำเนินมาฮอด 4 โมงยังนักกีฬาเข้ามาแล้ว 4 ท่าน <laughs> มาฟังกันมาฟังกัน มาฟังโปรกันก่อน อันนี้โปรเพิ่นค่อนข้างที่มีความมั่นใจมื้อเช้าเพิ่นว่า
สบายดี
เป็นจังได๋เข้าฟังล่ะถือว่าเบิดโมงให้เจ้านี่น่ะฮอดฟังล่ะ
ถือว่าเบิดโมงละ
เออ
กะบ่มีหยังหลายเนาะ
อืมบ่มีหยังหลาย
ก็มาม่วนนำกันซื่อๆเนาะ
<laughs> ม่วนนำกันซื่อๆ
เป็นอีกทริปหนึ่งที่ว่าม่วนหลายเนาะ
<laughs> ถ้าจัดอีกมาอีกบ่
มาเนาะ
มา
ถ้าอาจารย์จัดอีกมา
ใส่ ใส่ติ๊กปลาเจ้า ตัวใด
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้บ่มาเบิ่งมาเบิ่งกัน
ปลา มีปลา 2-3 ตัวนี่แหละ
ฮะ อ๋อมีปลาตอง
ตองหักได้
โอ้ปลาตองได้สั่งเด้อปลาตองนี่เด้อ
เอาไปเฮ็ดเลยอาจารย์
หืม ไปเพิ่มเลยวะ ถ้าไปเพิ่มแล้วเอาไปเราได้แต่บ่แซ่บด้วยนี่
เด้พอดีกับเจ้าลงมาน่ะ
<laughs> มานี่โปอีกทานหนึ่ง <laughs> ทาน
สวัสดี
เป็นจังไดมื้อเช้านี่
ลาบ
กับความคาดหวังนี่สมหวังบ่มื้อนี้
สมหวังอยู่
สมหวังสมหวัง สมหวังได้ดึงปลาใหญ่พร้อม
ได้ดึงไปไง
นานขอไปยกปลาใหญ่ให้เบิ่งดู <laughs> นำเบิ่งปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาตัวนี้ก็สั่งกลับบ้านคือกันปลานี่ก็ดี อันนี้มันเป็นปลาแปลกเด้ปลานี่เรียกว่าปลาเคิง สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
กินอย่างเยี่ยมมากคือว่าใส่ไก่ เยอะมาก
<laughs> ปลาทู โอ้ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปแน่ขอถ่ายรูปแน่ เงยหน้าดู ปลาตัวนี้มันอยู่ในเกมเด้ปลาตัวนี้น่ะอยู่นอกเกมมันกินอย่างนี้น่ะ ฮะ
ก็ดี
กัดกระดี
เลย
ปลา กัดกระดีกัดกระดี
ขึ้นแล้วเนาะไอ้เราไปสั่งเลยเนาะ
เดี๋ยวไปสั่งเลยแล้วให้น้องเพิ่น อันน่ะบอกว่าเจ้าโลน่ะถ้าเป็นใส่ถุงมาให้เลย เพราะว่าปลาประเภทนี้เนาะนอกเหนือจากปลาคอกับปลาสูดถ้าเอาจะต้องได้สั่งเนาะขายเป็นโลอันนี้โลละ50,000ส่วนปลาตองโลละ30,000 <laughs> บ่อยู่ในเกมเด้อปลาพวกนี้ มา
นี่ก็ปลาตอง
นี่โลละ50ตัวนี้
ตองโลอะไรก่อน
โป
ตอง30
โปเป้โปเป้
ไอ้ยา
โปเป้เรือใหม่ โปเป้เรือใหม่ ถามความรู้สึกก่อน จากความมั่นใจบางเศร้านี่ก้นฮอดตอนนี้เป็นจังไดแน่
เน้นเข้าห่วงบ่ได้เน้นเข้ารอบ
<laughs> เน้นของความมันกับรอบคือว่านะอยากบ่อยากได้เฮือใหม่คนว่าเฮือใหม่กินขาด มาส่งเฮือมาส่งเฮือเห็นบ่
เลย
บ่เป็นหยังโปรแรงโปรแรงกำลังเข้ามาโปรแรง โปรแรงกำลังเข้ามา โปรแรง เขาถ่าได้นี่นะ ทีมนี่ถ่าได้นี่นะ โปรแรงนี่นะ มาแล้วมาแล้วโปรแรงมาแล้ว
กินมึงบายแล้วมึง ทันอยู่
มามามา โปรแรงโปรแรง เป็นยังไงเป็นยังไงมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ฮอดฟังแล้วนี่นะ
เสียใจหลาย
ฮะ
ได้ปลาแห้งเต้นออก
<laughs>
ได้ตื่นมาแหละ
ฮะ เดี๋ยวถามก่อนถามก่อนความมั่นใจถ้าได้เห็นหมูเห็นปลาเจ้าของนี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
30 70
30 70อันสาม
ผมมั่นใจใน30
<laughs> บ่มั่นใจ30
ปลาน้อยหลาย
ปลาน้อยหลาย ปลาน้อยหลายอันนั้นโปรตุ้ยโปรตุ้ย โปรตุ้ย โปรตุ้ยยังบ่ขึ้นมา ยังขาดโปรตุ้ยแล้วก็โปรทิน แล้วก็โปรอุ่น แล้วอีก3โปรเดี๋ยวจะหน่อยมาลุ้นกัน
เดี๋ยวสิจับโมงให้ตัดเปล่า
เออพอ4 โมงเจ้าฟาวเด้ ที่ไรใส่เบิดมา
ปิ้นน่ะเด้อปลาออกเบิดบ่เห็นน่ะเด้อ
มา
เงาปีนแน่นอน
มา
เงาปีนแท้มึงจ่าย
มา
บ่แม่นคายากอันนี้มัน
เอา ให้เฮือเมื่อยเลยเด้อ
สีพายพันมัน
เอาเฮือเมื่อยรถเนี่ย
เป็นไงนะวะสีไข่
เมื่อย
ตกรอบตามเคย
ปึ๊บ
เสียดาย
ฮะ
บอนหินนะมึงไม่ได้ยินหรอมันฟอกอยู่ในนะกูไปตีนะมันออกมากัดแล้วสายตึงก่อนมันคาย
เป็นไง เออ
ปะโคตัวบักใหญ่เลย
อ๋อ โอ้โห
อยู่บอลโซ่ลงเลิกขนาดมีหินตัวนึงมึงเห็นปะแหม
ฮะ
อุบไว้ก่อนเลยเนาะ
ขอเบิ่งมาแล้วฮะเบิ่งมาแล้ว
เอา ตัดติ๊กมาก่อน
อุบไว้ก่อน
มาเขาเปิดติ๊กมาทุกคนเลยนี่
ได้เฮ้ย
อยู่มาอยู่มาให้มาเปิดพี่มาเปิดพี่
มันหนักนะ
มานะ
น้ำก้อนหลาย
<laughs> น้ำก้อนลายอ่ะเดี๋ยวก่อนจะเปิดติ๊กถามว่ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นี่
พี่ มั่นใจจะประสูติแหละ
ฮะ
มั่นใจจะประสูติ
มั่นใจแต่ประสูตรนั่นวะ
สุดหลายวะ
ประสูติใหญ่ประสูติใหญ่
สุมาสุมามาพร้อมพร้อมพร้อม
มั่นใจจะประสูติใหญ่
หนึ่งสองสาม
เนี่ย
<laughs>
มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำ
โอ
มีประสูติใหญ่
้เกมเลย
เออประสูตรใหญ่เด้มีประสูตรใหญ่
ว่าประโดก 100,000ค่าตกมือนะ
กินละที่กินละที่ตัวนึง
นี่ความมั่นใจความมั่นใจ
ปะโคใช่ไหม
ขออยู่ในเหือ
ลงทุนนะ ลงทุนเลย เอาออกมาเหรอมี่
ใหญ่ปะคอ
ฮะ
4-5 ขีดนึงนะ
4-5 ขีด
คันขอประตูใหญ่แล้วก็เกมเลยแล้วนะ หารุ่นประตูใหญ่เลย
มาแล้วมาแล้ว
ไปป่าเขาได้
โปอุ่นโปอุ่นกับโปตุ้ย
แรงใหญ่ตัวใหญ่ไปไหนปะคอ
มาปตุ้ยปตุ้ย
เอาใส่กระซังแหละอยู่ในเหือแล้วมันมุดลงเลยหามึง
เอาพี่มา มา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 
โอ้คันแบบนั้นถือมัน
โปไซ เป็นยังไงสถานการณ์
อยู่ในหินแล้วได้ยินเสียงเรื่อยๆ
ฮะ เรื่อยๆเต้นป่ายังเต้นประสูดมาบังดูมาเปิดบังดู
ไม่ใช่ป่าอย่างออกมาจากงูควาย
ของโปไซของโปไซ
ขึ้นมาลืมนมอยู่รถ
ประสูตรเล็กๆน้อย
ไป
ยับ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 ขายับ
ทางนี้
ว้ายพี่วะ กับ ขนาด เห็นเทียนเห็นอย่าเฝ้าดีใจนะเทียนเด้อ พี่อยู่พี่มีปลาใหญ่นะ
นั่นเบ้าไป
อย่าเฝ้าดีใจอย่าเฝ้าดีใจ อ่าน อ่านอ่านกำหัวเว้นหาง
โอ้ตัวนี้ใหญ่แท้เลย
ใหญ่แท้ได้น่ะอ่าน บ่ฟ้าเอาไปพ้นเอามาพี่ก่อน
เอาไว้ก่อน
เอามานี่
ยาว
เอามานี่เอามานี่
รุ่นตัวนี้
อ่ะ
ขาดเลยนะ
เบิ่งดูใส่ทางนี้มาแหละ
เบิ่ง
ใส่หัวใส่
เอาวางเลยวางเลยวางเลย
วางวางวาง ตัวนี้วางก่อนตัวนี้วางก่อนตัวนี้ลงก่อนบ่ฟ้าบ่ฟ้า
ตัวไหนมันเปลี่ยนแล้วบอกได้ดิ เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
บ่ฟ้าบ่ฟ้าบ่ฟ้าเบิ่งทางนี้ละเอ้ยยังทางนี้ขึ้นมา เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ต้องเบิ่งประคอถังนี้ประคอใหญ่
มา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 
มั่นใจอยู่ เอ้ยปากก็ปากเองเนาะ
ดูดูดู ของโปแรงของโปแรง
ผมปลาตุ้ยที่ตัวนี้
โปแรงโปแรง
โอ้
โอ้
เต็มถัง
เลย โอ้โห
โอ้โหแม่งหลาย เน่ามืดประสูแต่อีตุนมันเนาะ
โอ้ ปูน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 มาละ
ตัวหน้าบอกไหม
คุณประสูตรอันเนี้ย
นี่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 
ปลารวมฮอตซาบ่เลย
ว้า นี่
แต่ว่าปลาหลายสนิทกูเจ็ดสนิทอยู่เลย
ว้าว ปลาคอเด้อปลาคอเด้อ
นี่
นี่
ฟองตู
คือกันได้คือกันได้
โอ้ปลารวมปลาหลายมีสู้มีสู้ มีสู้
อันนี้คือเป็นออเดอร์ก่อน
เงียบไปเงียบได้นี่มาเงียบได้
เงียบได้นี่มาเงียบได้นี่
ยาวอยู่เด้อยาว
เออ ปลาตุ้ยปลาตุ้ย
เบิดชิดแล้ว
ไหนล่ะกระติกปลาตุ้ยอยู่ไหน
อย่างนี้
เดี๋ยวแม่ใจคือ
มันปลาอย่างนี้
ปลาอย่างนี้
มีนินจา
นินจานินจาปลานินปลานินจา โอเค เดี๋ยวเอาสิมาเริ่มกันมาเนี่ย
ไปปลาลว
เอาแต่ติ๊กมา
มานับมานับ
เอาไป
อันนี้บุกเกี่ยวที่
เอานี่ก่อนมันจังบอล มันจัง
ไว้บ่เป็นยังบ่ออกไปห้อนน้ำเงินดอก
มันจังล่างยังไงเนาะ โอเคป่ะ เอาของไฟก่อน
ไม่ให้คิดจะสูสีออกมา
เจ้าใส่ถุงทองยางมาทองยางมา
รวมกันแม่
ค่อยโบไล่ก็ได้ดีกว่า
โอ้ยยามันขาดลอยนะ
ที่นับ อันนั้นปลาสองตัวหนึ่งบ่นับ
บ่นับบ่นับ
นับลงนี้บ่นี่นับลงบ่นี่
เอา
หนึ่ง
สอง
สาม สี่
ค่อยวาง
ห้า หก เจ็ด อ้าว 8
8 9
9 10 11
10 11 12
2
13
13
14
14
15
15
16
16
17
7
อันนี้บอลอะไรอันนี้นะ
10 17อ้าว17แล้ว 18
18 19
9
โอ้คอตัวนี้กันยาว
20
20
21 23
21 21
อยู่ในกองเหือดิ
ไปเอามาดิบ่เห็นไปเอามา
มันเอาขึ้นบ่ได้มันอยู่ในเหือ
ไปเอามา
มันม่วนลงเหือ
ไปเอามาบ่ได้แหละเนาะ
เอาขึ้นมาแล้ว
21เนาะ13
2 4 5
13
โอ้ยจักโลหันตัวนั้น
14 15 16
ประมาณ
3 ปลาย
17
3-4นี่แหละ
18แม่นบ่
ประมาณ 4-5นี่แหละ
18อะแรง 18เอาไปสั่งก่อนไปสั่งก่อนสั่งก่อนแล้วมันปักเด้อน้องเด้อ
สั่งให้ค่อยเนี่ย สั่งแล้วมีถังมันอยู่เทิง
บ่มี
โอเคเอาต่อไปต่อไป นับเลยนับเลยอุ่นนับเลย
มีเนาะ
1 2
สีก็ไปอุ่นนี่ไปน้ำกันเด้
3 4
โอ้ยโอ้ยมาเจอกันดิ
5 6 7 8
อ๋ออุ่นซบป่ายแล้วนี่
9 10 11 12
ไออุ่นไก่
3
ไออุ่นไก่
4 15 16
7
17
18
18
19
19 20 21 22 23 24
20 24 ซ้ำกัน ผมก็ยัง 3ตัวอยู่ในหัน
เอาแม่ ไปเอามาเงาแม่ไปเอามาแม่บ่เห็นได้ อ้าว คุณเฮือง24
เอาตัวสี่เฮ็ดไหนอีก
โอเค อ้าวเหลือของไผ่ท่านเช็ค
ของค่อย
ของเป้
สอง
เป้2
นี่อย่างแต้มทอกันสื่อโซซี่
เป้2ไปแกะมาเลยแกะมาได้ทิน
มา
อ้าววันนี้
เอาปลาออกก่อนเลย
เดี๋ยว
เดียว
อันนี้ประกวด
เดี๋ยวแม่จัด
ปลาเงา
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มาจับมาไปขึ้นว่ามั่นใจว่าเงาแล้วเอามา เอาใส่เนาะ
มีรุ่นอยู่อ่ะ
มีรุ่นแท้
โอ้ย
ใส่มีรุ่นเนี่ยน่ะ
ตอนนี้น้อยใหญ่บ่เกี่ยวเลยเขาดาบสมุไรเจอกันก่อน
ปลาเงาเกี่ยวเลย
ตุ้ยจอยตุ้ยจอยบ่เกี่ยว
ดาบสมุไรเจอกันเดี๋ยวนี้แหละ
มาเด้อมาเด้อ มีบ่นี่มีบ่นี่มีบ่นี่
ออกได้แล้ว
ฮะ
น้อยยาวเลย
บ่มีรุ่น
บ่ได้นะ
มีบ่นี่
บ่ได้นะ
21แล้วมา
ฮะ
เอา22ตัวนี้นะ
บ่แม่นแรก
22เด้อเด้อ
22 22นี่น่ะ
มันคือบ่คือมือซ้อมเด้
22 นี่นี่22
เห็นบ่มือซ้อมคือว่ามีไส้โล
เอาซอยได้ไหม
เดี๋ยวดันมาแล้วนะ
เอา ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน22กันได้นี่
ให้มันโดดเอาได้ป้า
ค่อยมั่นใจ
โดนบนนับเด้
เข้าไปนะค่อยเฝ้าจะยังบ่ได้โดดไปแล้วเสียแต้มเลย
โดนลงน้ำบนนับเด้ เสียแต้มเลยเด้ ตอนนี้สถิตินี่24เลยเด้ เปิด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 
ใครมันดูมันลงไปแล้วล่ะ
เกือบออก
คือล่ะ
พอดีอัดทัน
แหมต่ำคนนึง
เห็นแล้ว
โอ้ยอันตรายเอาไปขึ้นแทนไป
ที่รุ่นนี่น่ะ
ตัวหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
อย่าเลยไฟ
อย่าเลย
อย่าเฝ้าเดี๋ยวมันโดดลงเลย
เอานั้นมาเอาอันนั้นมา
ตัวหนึ่ง
ແລ້ວຂຶ້ນໄປມີຕົວໜຶ່ງ
ເອົາໄວ້ເສັດແລ້ວນີ້
22 ກັນເນາະ.
ເຂົາຖາມຄື
22 ກັນໜ້ອຍເນາະ.
23 ແລ້ວ.
ຮະ?
ສາມ 23
ຕົວນ້ອຍເດ້ 22.
ຕົວນ້ອຍຢູ່ໃນຫັ້ນ.
ເອົາແມ່ນ
ເບິ່ງດູ ຍັງມີຕົວໜຶ່ງນະ.
23 ແລ້ວ.
ເອົາຕາຍ ແມ່ນແລ້ວ ມີໄປເຫັນ
ຜ່າເຫືອ ນີ້ ຕົວໜຶ່ງນະ.
ອອກບໍ່ໄດ້ນະ ຈຳເປັນແລ້ວ
ຈະບໍ່ໄດ້ລາງວັນໄດ໋.
ໂອ້ ຕ້ອງເອົາອອກ ເອົາເປັນແທ້ເດ້.
ແມ່ນແລ້ວ ຕ້ອງໄດ້ເອົາອອກ ນ້ຳມັນກໍຍັງໄດ້ເອົາອອກ ນ້ຳມັນກໍເໝັນນັ້ນນະ.
ຕັກນ້ຳອອກໃສ່
ເອົາ ສະແດງວ່າຈາວກັນທີ່ສະນະ
ຈາວ
ທີ່ໜຶ່ງຮ່ວມ
ບໍ່ ຄັນຂ້ອຍຊະນະປາຄໍ່ແລ້ວ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ລາວລາງວັນທີສາມ ລາງວັນນັ້ນ ລາງວັນປາລວມ.
ເບິດ
ຄັນຂ້ອຍຊະນະ ຄັນຊະນະປາຄໍ່ແລ້ວ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ລາວ.
ເປີດໜ້າທ້າຍແລ້ວ ຍົກຂຶ້ນ.
ໂອ້ຍ ສູງ
ເໝິດເລີຍ.
ຄໍມັນຍັງບໍ່ຕາຍຈ້ະ.
ເຊ ເຊ ເຊ.
ໂອ້ ອັນນີ້ໄປລະ
ແຮງຕົກ
ອັນນີ້ໄປລະ ອັນນີ້ໄປລະ.
ໄກໆນັ້ນນະ.
ໃຫ້ລະ.
ດຽວແທງໃສ່ກັນນີ້ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ຂອງໄອ້ໄຊຫວາ? ເອົາ
ເຊ ເຊ
ເອົາໄມ້ມາກາຍ ໄມ້ມາກາຍ.
ໂອເຄ.
ໂອ້ຍ
ຊິນໄປແລ້ວ
ຂາດລອຍ.
ກິນໄດ້ເນາະ ໂອເຄ.
ກິນໄດ້.
ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ເອົາດຽວໄປກ່ອນ ດຽວ ເອົາກິນໄວ້ ກິນໄວ້ກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ເບິ່ງແຕ່ໄສ້ມັນກໍຂາດແລ້ວນະ.
ລ້ຽງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມແມ່.
ເບິ່ງແຕ່ໄສ້ມັນກໍຂາດແລ້ວນະ.
ໄດ້ 5 ໂລ.
ອໍ
ໂອ້ ໄດ້ລຸ້ນນຳເຂົາເສີຍເນາະ.
ລຸ້ນເຂົາເສີຍ.
ໂອ້ ຕົວ
ມີໃຜປາສູດອີກ? ດຽວຖາມກ່ອນ ປາສູດມີໃຜແຂ່ງອີກ?
ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວຫວາ? ໂອເຄ ເອົາປາຄໍ່ບາດນີ້.
ປາຄໍ່ ເປັນເອກະສານແລ້ວ.
ໃສ່ເຂົ້າໄປໃຫຍ່ອອກມາແລ້ວແມ່.
ຂອງໃບໃຫຍ່ ໂອ້ໂຫ
ຕົກນ້ຳແລ້ວຈາວໄດ້ ເອົາ
ຕົກນ້ຳແລ້ວຈາວໄດ້ ນ້ຳແລ້ວຈາວໄດ້.
ໂອ້ ໄດ້ ໂອ້
ເອ ໄດ້
ກັນໂດດ.
ເອະແລກມາ
ມາໄປຊິແຂ່ງນະ
ໄປຊິແຂ່ງ
ພໍມາ
ຈັບມາ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຈັບກັນໄດ້ຕິບໍ່ໄອ້ແລງ.
ເບິ່ງແຕ່ຫົວກໍຮູ້ນະ ບໍ່ຫາແທ້
ເຖິງແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຄົນລະເລື່ອງ.
ເອີ ໂອ້ ມານີ້ ເອົາ ການແຂ່ງຂັນກໍພໍຈະສະຫຼຸບຄ່າວໆໄດ້ແລ້ວເນາະວ່າຜູ້ໃດເປັນຜູ້ຊະນະ. ດຽວເຮົາຊິໄປມອບລາງວັນຢູ່ເທິງກັນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຊົມບັນຍາກາດໃນການເກັບອຸປະກອນສາກ່ອນ.
ມາເວົ້າຜົນການແຂ່ງຂັນກັນເນາະ. ຜົນການແຂ່ງຂັນເນາະ ຊະນະເລີດປາຄໍ່ໃຫຍ່ ໄດ້ແກ່ທ່ານທິນເຈົ້າ. ເອົາ
ເອົາ
ເຊີນ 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 ເຊີນ. ເຈົ້າ ໂອເຄ ເອົາ ຕົບມືໃຫ້ແດ່. ຕໍ່ໄປບາດນີ້ ປາລວມ ປາລວມ ເອົາປາລວມກ່ອນ ປາລວມທ່ານບຸນເຮືອງ 24 ໂຕ ທໍ່ທ່ານທິນ ທ່ານທິນສະຫຼະໃຫ້.
ເອັນວຽກມາເດີເຈົ້ານະ.
ເນາະ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຮ່ວມກັນ ແລ້ວກໍປາສູດໃຫຍ່ ປາສູດໃຫຍ່ ອ້າວ ເຊີນ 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 ທ່ານທິນອີກ.
ໜ້າມາ ໜ້າມາ
ເບື່ອແລ້ວ ເບື່ອແລ້ວ. ໂອເຄ ຕົບມືເລີຍ. ແລ້ວກໍ
ປາໄວ
ປາໄວບາດນີ້ ເຊີນ ເຊີນ ປາຕຸ້ຍ ປາຕຸ້ຍ ປາຕຸ້ຍ. ໄດ້ອີກ ເຈົ້າ ໂອເຄ ເຮົາມີລາງວັນປອບໃຈບາດນີ້.
ຈົກສະຫຼາກ
ຍັງເຫຼືອອີກຫ້າຄົນແມ່ນບໍ່? ຍັງບໍ່ໄດ້ລາງວັນບໍ່? ຢູ່ໃນນີ້ ຫ້າຄົນ ເອົານີ້ກ່ອນ ເອົາລາງວັນນີ້ກ່ອນ ເອົານີ້ກ່ອນເນາະ. ຈົກໄດ້ນີ້
ບໍ່ໄດ້
ເອົາເປ້ມາຈົກເອົາຊະ.
ຈົກເອົາຕົວເອງ.
ອ່ານລາຍຊື່ເລີຍ ເປັນໃຜ ອ່ານເລີຍ ອ່ານເລີຍ ປະກາດເລີຍ.
ໄອ້ໄຊ
ໃສ່ມາຈົກໃຫ້ໝູ່ ຕໍ່ໄປ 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 ຕໍ່ໄປ.
ສຸດທ້າຍເດີ ເສື້ອເດີ
ເດີ ໄດ້ເດີ.
ເປ້.
โอเค
เบิ่งเอานี่นะ แน่นอนแหละ
แน่นอนแหละ เป้เป้
ไป
จ้องโม
แรง
โอ้แรง
ว้า
แรงว่ะโอ้
เขาติวมาแล้ว
เขาติวมาแล้ว โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า อ่ะวันนี้
มาจบกันเลยดิ
ยังมี
เหลือสองคน
สองคนได้สองคนได้
เอาแรกๆครับนี่
มีราคาสูง
โอเคครับ
เอาสองคน
รับเสื้อ
นี่สองคนลุกไปหน้าเลย
เสื้อตัวนี้อาจารย์ท่านใส่ทีเดียวเด้อท่านใส่ทีเดียว
ใส่ซิกเนเจอร์
ใส่ทีเดียวได้เด้อเด้อ
ตกลงกันเลย
สีตกลงกันบ่หรือสีวัดดวง
เอาต่อเสื้อมาดวงเลย
วัดดวงเลยโอเควัดดวง
เอาอย่างก้อนแหละจกเอาอย่างก้อนแหละ
จะเอาอย่างก่อน
บอกเอากระเป๋าก่อนกระเป๋าก่อน
กระเป๋าก่อนเนาะโอเคเอากระเป๋าก่อนเนาะ กระเป๋าก่อนเด้อกระเป๋าก่อน เอาใส่ใส่ใส่มอบโซ่ให้มูเนี่ยใส่ เอามอบโซ่ให้มูเนี่ยกระเป๋าเด้อกระเป๋าใส่เด้อ กระเป๋าเด้อมอบโซ่ให้มู อ่านซื้อเลยอ่านซื้อเลย
ตุ๊กตุ๊กว่ะ
ต้อมต้อมตุ๊ก
ผิดเอาไหม
ตุ๊กนี่
ตุ๊กนี่ให้เกียรติตุ๊ก
บอกแล้วก็ต้องเริ่มตัวนี้คันตัวนี้ซื้อเลขก็ถือว่าถึงแล้ว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวนี้ด้วย
มีหมอหนึ่งนะใครหมอ
ตามต้นไป
ไม่ได้ว่านั่นเล่
ไม่เรียกเลย เอาดิเอาดิเป็นบอก โอเคเจ้าเจ้า ใส่กระเป๋าไป เจ้า เจ้ายอมการให้เด้อ มาโอ้
ใส่บ่ได้นะ ใส่บ่ได้
แมนบ่เนาะแมนบ่เนาะ
ใส่บ่ได้
เก่งเก่ง
กัดโชก
หมดทอง เอาดิ วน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  ไปกินข้าวเชิญ ฮะ เอาขอบใจก่อนต่อ เอาตังค์มาแล้วเอาตังค์มาแล้วเอาตังค์มาแล้ว ถือว่าเป็นการเรียกว่าเต้าโฮมนักกีฬาพายเรือคายักในการตึกป่าเนาะ เสร็จสิ้นลงไปต่อไปก็อย่าลืมว่าเราจะมีการจัดการแข่งขันหรือว่ากิจกรรมในนี้เรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ไปกินก่อนกันก่อน
ตักห่วงแล้วเนาะ